ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับเหมือนเดิมครับ วันนี้ว่างๆนะครับ ว่าจะพากันไปเที่ยวเมืองสักหน่อยก็เลยแวะมาที่ แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับที่ร้านทอมอเตอร์ครับสาขาประโคนชัยครับ รับซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับวันนี้
I am ชายบ้านไร่
ก็เดิน เล่นกันไป แล้วก็มานี่โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้เป็นไงครับสบายดี
ชาย
สบายดีครับ
เอาสวัสดีครับว่าไงครับชายบ้านนาเฮ้ย
นี่
ชายบ้านนาไม่มีแมสครับผมไม่ให้เข้ามานะครับ
ผมผ่านไอ้สามเข็มแล้ว
ช่วยไม่ได้ครับ
ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
โอ้เขาบอกว่ามันอะไรล่ะฉีดสองเข็มหรือสามเข็มถ้าเป็นได้รักษาง่ายก็ว่างั้น
อ๋อใช่ใช่ครับ ใช่
<laughs> เอ๊ะปีใหม่ไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์เลย
อืม
ปีใหม่ โอ้สบายดีเนาะ
สบายดี
ครับนี่ครับเรามาเยี่ยมเยียนเขามาดูครับร้านสาขานะครับปกติก็จะไปแต่ สาขาบ้านกรวด วันนี้แวะเวียนจะเข้าเมืองครับ ก็เลยแวะเวียนมาดูร้านแกสักหน่อยดูร้านแกเลยครับ ไม่ใหญ่ไม่โตครับแต่ลูกค้าเต็ม ลูกค้าเยอะแยะ <laughs> หัวเราะนี่นายช่าง นายช่างนี่สุดยอดเลย ต้องเอาเสื้อช่างมาให้ใส่
นี่นะ
โอ้แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อช่างมา
วันนี้วันนี้ปลอมตัวมา
วันนี้วันนี้ปลอมตัวมาครับ
<laughs> โอ้ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในนะครับแก
ไปดูป่าดูทุ่งหน่อยสิ
ผักสวนครัวของแก
อืม
ดูพวกโคกหนองนา
อืม วันนี้ต้อนรับด้วยฟาง
จะเอาฟางมาทำไมนี่จะเอามาจัดกินปีใหม่ย้อนหลังเหรอ
เห็นว่าชายบ้านนาจะมาก็เลยเอาฟางมารับ
ใช่ไหม เอามาตั้งเลยตั้งเป็นโต๊ะเลย โต๊ะนั่ง <laughs> ดูโคกน้ำนาโคกหนองนากำลังเริ่มครับ กล้วยกำลังงอก มะพร้าวกำลังปลูก
อืมอืมเรา
โอ้เดี๋ยว อีกสักสองสามปีแล้วเราค่อยมาดูอีกรอบหนึ่ง
อยู่เหรอ
ลืมเลยใช่ไหม <laughs> ลืมเลย เดี๋ยวเราค่อยติดตามมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนเรื่อยๆนะครับ กับโคกหนองนา กำลังที่จะเริ่มปลูกครับผม น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว นี่ เดินโอ้นี่ก่อบล็อก แล้วเมื่อก่อนมายังไม่ได้ก่อบล็อกเลยนี่มาก่อแล้วเรียบร้อย ก่อบล็อกเป็นห้องเป็น
เพราะถ้าเรา
เข้าอยู่แล้ว
เฟสถ้าเราให้
นี่กล้วย โอ้นี่ที่คิดนี่
โอ้สวัสดีค่ะชายบ้านนา
ที่ก็บอกว่า ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ได้โอกาสมาเยี่ยมเอ่อคาริชาสวนเกษตรพอเพียงเนาะ
โอ้สวนเกษตรพอเพียงกำลังกำลังเริ่มปลูก
กำลังฟื้นฟูเพราะ
ใช่
น้ำมันท่วมเมื่อกี้น่ะนี่มันแห้งนูๆเอาฟางไปถ่ายฟาง
อ๋อ
เอาฟางโปะโปะตามต้นไม้ เอาขี้วัวขี้ควาย
ปลูกทุกอย่างที่เรากิน
กินทุกอย่างที่เราปลูก
กิน ที่เราปลูก
โอเคไหม
ดูสิครับ ตามคันนานี่ไม่มีอะไรครับมีแต่ต้นไม้
ดูมะยมเลยค่ะ
ต้นยางนี่มะยม
วิตามินซี
โอ
นี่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 มาดูซินี่ตรงนี้ดิ
้ มะยมครับมะยม
เนี่ย
เนี่ยต้นเล็กๆครับแต่หน่วยดี
ครับผม
นี่ ต้นมะยมครับนี่ เอาละ นี่โคกน้องนาก็กำลังเริ่มนะครับ
สองพันพอ
กล้วยมะม่วงมะพร้าวมีทุกอย่างโคกน้องนา
เดี๋ยวจะให้ไอ้ไฮเครดิตมันมาเก็บอยู่นี่แหละ
โอ้โห เอาเมื่อกี้เราก็ ไปเดินดู โคกน้องนาแล้วเราก็ มาดูเท่าแก่เขาสั่งลูกน้องเขาให้ทำไรนี่
ทำงานนะครับอย่าอู้อย่าอู้
ฮะ ฮะอ๋ออย่าอู้
ครับให้ทำงาน
เราไม่ใช่คนเหนือใช่ไหม
อย่าอย่าอู้นะครับ
เออ <laughs> กินข้าวเที่ยงยังกินข้าวเที่ยงยังครับ
ยังเลยครับ
โอ้ทำไมไม่กินข้าวเที่ยงอ่ะ
พอเช้ายังไม่ได้กินเลย
กินข้าวเที่ยงเที่ยงแล้ว
ยัง
เอ๊ะ
พอดีชายบ้านนามานะครับเราก็จะจัดที่ฉลอง
จัดสถานที่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมไม่ใช่ต้องผมหมดตังค์อีกบ่
หมดนั่นแหละ
<laughs>
อาชายบ้านนาอันนี้เนี่ยชมไทยมาหน่อย อาชายบ้านนาเดี๋ยวไปช่วยยกไอ้นั้นนะครับ
ยกอะไร
นี่มาตามมา มาพอดีเลยนะครับชายบ้านนาหนุ่มที่ รูปร่าง หล่อที่สุดแล้วก็ขับได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแมคโครมอเตอร์ไซค์จักรยาน
รถพ่วง
เออทำไมขับได้เป็นคนยังไงนี่
ก็เป็นเป็นคนที่จบจบสอสะพานมอญ
โอ้ทุกวันนี้เจ๊งหรือยังครับสอสะพานมอญ
ไอยังไม่เจ๊งหรอกครับแต่ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนชื่อบริษัทหรือว่าเป็นแบบไหนื
อ มโอ้นี่คนที่จบจากสอสะพานมอญ เมื่อ
โอ้
เมื่อครั้งอดีตนะเนาะ
โอ้ยหลายปีแล้ว
โอ้ผมลืมเลยนะครับว่าสอสะพานมอญ อยากอะไรนะอยากขับรถต้องสอสะพานมอญอะไรจำไม่ได้หรอกเพลงนี้
ถ้าอยากขับรถต้องเรียนเสียก่อน
เออเออเออใช่ใช่
สอสะพานมอญยินดีสอนขับรถ
<laughs> ตเราตเราอ่าโอเคครับอ่าชายบ้านนายกทางนู้นคนเดียว
โอ้ผมยกไม่ไหวหรอก
คนเดียวเอาสองคนมายกตัวนี้ ก็ชายบ้านนาขับแต่สิบล้อหกล้อต้องยกคนเดียวนะครับ
โอ้
นะ
ยกไม่ไหว
คนเดียวคนเดียวไม่ได้ครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
งั้น ชายบ้านนาที่ผมรู้จัก
มามามาทางนี้สองคน
อะไร
เร็ว
ชายบ้านนา
มันไม่ไหว
ชายบ้านนานี่ไม่ได้เรื่องเลย เออ นะครับชายบ้านนามาเราความจริงครับ เรารอคนยกบังเอิญชายบ้านนามา เฮ้ยเป็นความโชคดีหรือโชคร้ายนี่
โชคดีโชคดี
อืม